ข่าวด่วนจากกระทรวงดีอี
ค่ะ
กระทรวงดีอีไปเจอแอปเงินกู้เถื่อนอีก สิบเอ็ด แอป
อยู่ใน Google Play Store ค่ะ ตอนนี้ล่าสุดนะ พอเจอปุ๊บส่งให้แบงก์ชาติจัดการสั่งปิดทันทีละ แต่เชื่อไหมพี่ดนัยเดี๋ยวมันก็งอกมาใหม่อ่ะ
ถูกต้อง
เออ น่ากลัวมาก แต่เจอปุ๊บอย่างเงี้ยต้องสั่งปิดทันที
ถูกต้อง
อ่า นี่ข่าวด่วนท่านใครอยู่ใน สิบเอ็ด แอปที่ปล่อยเงินกู้อันนี้นะคะ ใน Google Play Store กรุณาอย่าไปโหลดนะ
โอเค
อืม
กระทรวงดีอีเขาบอกว่าแอปสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องจากแบงก์ชาติ
ค่ะ
มันมีแค่ สิบ แอป พ้นจาก สิบ แอปนี้เถื่อน
ใช่
เถื่อน
เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูเลยนะ สิบ แอปถูกกฎหมายมีอะไรบ้าง หมายถึงในในใน
พรุ่งนี้ได้ไหม
Facebook เรา
อ่ะได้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 
จะได้เป็นการเตือนพี่น้องประชาชนด้วยไง เราอยากเตือน
อ่ะได้ พรุ่งนี้ผมจะมาย้ำกันอีกทีว่า
สิบ แอปถูกกฎหมาย
แอปเงินกู้ที่ถูกกฎหมายที่ได้รับอนุญาตจากแบงก์ชาติประกอบด้วยแอปอะไรบ้าง
พี่นายแต่ขอเตือนนิดนึงได้ไหม
ได้
ไอแอปถูกกฎหมายเนี่ยดูอ่านทุกตัวอักษรนะ บางทีมันไปเติมจุดเติมอะไรนิดๆอะมันเหมือนของถูกกฎหมายอะ
มันหลอก
เออ มันหลอกมันจะมีจุดมีอะไรนิดเดียวอะ
มันสร้าง มันสร้างโปรไฟล์สร้างหน้าตาสร้างหน้ากากหลอกระวัง
ต้องระวัง แล้วชื่อมันมีจุดมีอะไรเพิ่มมา
ระวังกันแล้วกันบางทีเช่น
อันนี้ขอเตือนเลย
อย่างเช่นแบงก์กสิกรเนี่ยเติมจุดจุดเดียวเนี่ยมันเพี้ยนไปเลยนะ
หรือกลับหัวตัว E ตัวอะไรอย่างเงี้ยมันกลับหัวกลับหางนิดหน่อยอ่ะ อันนี้ขอเตือนเลยอืม
ระวังกันนิดหนึ่ง